เอาไปลงไง
สวัสดีครับผมหนุ่มหน้ามนคนสะเรนนะครับคลิปนี้ หนุ่มหน้ามนอยู่ที่บ้านสายโท12นะครับตำบลสายตะกู อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ หนุ่มหน้ามนอยู่ที่คอกวัวของ ลุงรองนะครับ คลิปนี้จะพามา ชมวัวแดงนะครับบรามัน สวยๆนะครับนี่ดูแต่ละตัวครับ มีแต่แดงๆเลยครับ เป็น วัวบรามัน ลูกผสมนะครับ เลือดสูงเลยแต่ละตัว ดูตัวนี้ นี่ก็เป็นเจ้าของวัวนะครับลุงรองตอนนี้ ลุงแกกำลังจับลูกวัวให้กินนมอยู่นะครับ แม่ตัวนี้สวยครับเพิ่งคลอดลูก คลอดได้3 วันเนาะลุงรองเนาะกับวันนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้วันที่3
นี่ครับ แม่ตัวนี้เป็นบรามันเลือดสูงเลยนะครับ เพิ่งคลอดลูกได้3 วันเป็น เพศเมียนะครับพ่อเป็นตัวไหนนะครับลุงรองตัวนี้
ลูกเล็กชิดเล็กชิด
เกรดชิป นี่ครับ
เล็กชิดกำลังมาแรง
พามาชมวัวแดงครับวันนี้
ส่วนมากให้เป็นลูกตัวเมีย สองหลอดเป็นตัวเมียทั้งสอง
อ๋อ แถวนี้มีคนผสมแล้วครับลุงรอง
ผสมมาแล้วเอามาสองหลอด
สองหลอดตัวนี้เป็นตัวที่ 2 ใช่ไหมครับ
แต่เจ้าอยู่สายเกียรติก็ตัวเมียเอาคนละหลอดไง
เป็น
เดิมทีมันเป็นของวัวที่นี่บ้านข้างๆนี่เขาขายไป เอาคนละหลอดมันใส่ไปมันก็ติดเลยก็ได้ตัวเมียคนละตัว หลอดเดียวติด เลดชิป
เกรดชิปนะครับ นี่แม่ตัวนี้สวยมากครับ เป็นบรามันเลือดสูงครับ ใหญ่หนาครับยาวเลยครับตัวนี้
นมเก่ง
ลุงลองมีลูกกี่ตัวแล้วนะครับแม่ตัวนี้
มีลูกตัวที่หก
ตัวที่6ตัวนี้เป็นตัวที่6ใช่ไหมครับ
แม่ยังสดอยู่เลย
เนี่ยครับถ้า
เนื้อหนังได้
การเลี้ยงดูได้นะครับ
เดื
อาหารถึงอะไรถึงก็
อนกว่าๆเป็นสัตว์
แม่ก็สมบูรณ์
ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าเป็นสัตว์เลยใช่ไหมครับ ครับหนาๆเลย เป็นลูกเพศเมียอายุ3 วันนะครับช่วงนี้ก็ ต้อง
ช่วย
ช่วยนะครับเพราะว่าแม่เขา
มันเป็นวัวนมใหญ่ นมใหญ่
นมใหญ่ครับดูดไม่ได้
ตรงมันคาบเองไม่ได้แต่จับใส่ปากมันก็กินของมันเอง เราต้องช่วยก่อน 2-3 วัน พอมันแข็งแรงมันก็กินของมันเอง
เนี่ยลูกตัวนี้ที่ลุงรองขายไปล่าสุดไอตัวผู้ลูก KF31 ตัวนั้นขายไปเท่าไหร่นะครับ
65,000
65,000
5 เดือนกว่า
อายุ5 เดือนกว่านะครับ
5 เดือน15 วัน
5 เดือน15 วัน 65,000นะครับ
15,000
แต่สวยนะครับตัวนั้นหนา
ยังไม่เลิกนมนั่นน่ะไปจับบอกเยซูเขาอยากจะได้
ครับ เนี่ยเป็นลูกตัวนี้เลยครับ ส่วน ตัวนี้ก็เป็น
ลูกสาวตัวนี้แหละ
ลูกผสมบรามันนะครับเลือดสูงเหมือนกันครับตัวนี้ จะกำหนดคลอดตอนไหนนะครับลุงรองตัวนี้
เลยกำหนดแล้วกำหนดของมันวันที่24ที่ผ่านมาเนี่ย เดือนที่ผ่านมาวันที่24มันเลยแล้ว
เลยกำหนดแล้วใช่ไหมครับตัวนี้
กำหนดแล้วมันพร้อมจะคลอดแล้ว
นี่ตัวนี้ก็สวยครับ
พร้อมจะคลอดได้ทุกวันละ
นี่ครับ
มันเลยกำหนดคลอดมันแล้ว
ดูท้ายครับ ท้องอยู่นะครับตอนนี้ ท้องตัวไหนครับลุงรองตัวนี้ครับ
อะไร ของ อะไรนอนมันจำไม่ได้มันลืมแล้วของ ลูกชายของไอ้นี่นะ
ไม่ใช่ KF ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ชายของสายอะไร ซุปเปอร์แมน มีซุปเปอร์แมนสายซุปเปอร์เอ็กไงลูกชายของซุปเปอร์เอ็ก
สายซูเปอร์ X ใช่ไหมครับ
ซุปเปอร์แมนตัวเนี้ยมันเป็นลูกชายซุปเปอร์เอ็ก
นี่ครับ สีแดงนะครับสำหรับ
ซุปเปอร์แมน
เพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรคนไหนที่ชอบวัวแดง นะครับลูกผสมบรามันเลือดสูงครับตัวนี้ ท้องอยู่ครับตอนนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกสาวของเขานะครับ
ลูกตัวแรก ของแม่นี่แหละ
นี่ครับ
อันนี้ของสอง
ตัวนี้ก็เป็นลูกสาวของ
F3
KF31 นะครับ เจ้า KF31 นะครับ
KF31
อายุ
1 ปีพอดี
1 ปีเนอกลุงรองใช่ไหมครับอายุ1
ได้ 1 ปี
ปีครับตัวนี้
ครบ1 ขวบวันที่4มันเป็นวัวที่
นี่ครับ
กินนมแค่เพียง4 เดือนแม่มัน แพ้ยา
นี่สวยครับตัวนี้
นมได้แค่ 4 เดือนทีนี้มันโตให้
นี่ดูบันท้าย
ช่วงมันเป็นโรคช่วงที่พ่นยาแมงที่มันเลยแพ้เลย
อายุ1 ปีพอดีลูกสาว KF31 นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแม่เขานะครับ แม่ก็ท้องอยู่ตอนนี้
เฉลี่ยแล้วมันก็ปีละตัวนั่นแหละเฉลี่ย หัวปีท้ายปี
ลุงลองตัวนี้มีคนมาให้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับตัวนี้
มันเขาก็อยากจะได้เขาสู้อยู่ประมาณ ไอ้มีอยู่เจ้าหนึ่งจะให้ 80,000 แต่ลูกชายไม่ปล่อยไม่ให้เขาอยากจะไปเลี้ยง
ตัวนี้นะครับ มีคนมาขอลุงรองแล้วนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ80คะแนนนะครับ แต่ว่า ก็จะเก็บไว้ทำสายไว้ทำพันธุ์ก่อนนะครับ
เห็นตกใจเลย
แต่ สำหรับ
ต้องขอไปเลี้ยงก็
ใครนะครับที่สนใจนะครับก็
ไม่ได้ไป ขายดอก ขายไป
ลองมาจีบดูนะครับ <laughs> เผื่อลุงรองแกจะ
ทำพันธุ์
ใจอ่อนนะครับ ตัวนี้สวยครับ อนาคต
โต
โอ้โหถือว่าดีเลยครับ ดูแข้งขาหน้าตาครับ ตัวนี้หัวโล้นจากการทำเขานะครับ เป็นวัวลูกผสมรามันเลือดสูงนะครับ เดี๋ยวหนุ่มน้ำมนต์ให้ดูหน้าตานะครับ นี่ครับ เชื่องนะครับ
โอ้ลงเอา ดีออกจากเลย
นี่แม่เขาครับ
นมคุณคนดีขนาดนี้ ฉีดยาลำปีวันยานมันแค่ยาก็เลยฉีดบำรุง รักดูซ่า
ลุงลองตัวนี้ถ้า นับเลือดเนี่ยเลือดอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
มันก็ได้ถึง70มั้ง จะตี F1 ได้ละหรือจองจะตีละได้เบอร์ได้อะไรมาละ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
จะตี F1 ละ คือนี่เรื่องละ
เลือดสูงครับตัวนี้เป็นลูกผสมรามันเลือดดีเลยครับ
รอแต่ไอ้นี่เขาส่งให้มาให้รอแต่เราตี
นี่ดูยืนครับ
หาเลขให้ที่เขาทำอยู่ ตี F1
สวยมากครับ วันนี้หนุ่มหน้ามนพามาชมวัวแดงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็กำลัง เพิ่งคลอดนะครับ
โอ้นมแห้งหัวลุก อิ่มหรือเปล่า อิ่มแล้ว
ลุงลองแล้ว ตัวนี้มีคน มาจองยังครับเนี่ย
<laughs> มันจะมาดูอยู่แต่ลุงไม่ได้ขายดอกเขาจะเข้ามาดูอยู่
อ๋อ
เด็กคนหนุ่มที่มาให้นี่แหละมันจะเข้ามาอยู่ 2-3 วัน
ครับ นี่นะครับถ้าเกษตรกรหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจก็ถ้ามีโอกาสได้
ตัวเมีย
ผ่านมาทางนี้ก็แวะเข้ามา ชมได้นะครับ
อิ่มละ
ลองมาพูดคุยกับลุงรองดูเผื่อ แกจะใจอ่อนนะครับ
แล้ว มีทิศดาบ
พิกัดก็อยู่ที่บ้านสายทัว12นะครับตำบล สายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ
น้องหยุดเยอะ
หมู่4บ่ครับป้า หมู่4ครับ
ใช่แล้ว
สำหรับ คลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามนคนสะเรนด้วยนะครับสวัสดีครับ